สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคเช้านะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 24 มีนาคมนะครับ ก็มาลุ้นกันอีก 2 รอบสุดท้ายนะครับสำหรับจีนเปิดเช้าเปิดที่บวกนะครับ 64617 นะครับ 64617 ก็สังเกตครับจีนอย่างน้อยมาวันละ1รอบนะครับ แต่จีนยังไม่ค่อยเจาะเลยนะครับ ยังเจาะไม่แม่นสำหรับจีนนะครับ ก็ ลุ้นกันไปเบาๆแล้วกันครับ ตอนที่ผมคิดยังอยู่ที่บวกผมก็เลยจับที่บวกครับ จีนเช้าเด่นสุดที่จับได้ชอบ1ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง1นะครับ วิ่งบนรุ่นล่าง1เลขที่ผมว่างถ้าท่านชอบตามนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ และถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณาครับ รบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ จีนเช้าเด่นสุด1ครับ เด่นสุด1เนาะ 2-3 คู่ที่ผมเล็งไว้ก็จะมี 1182 6132 9162แล้วก็01ครับ แล้วก็01ร้อยมัด6เข้าไปครับ 3ตัวก็601 661 61 661 661นะครับ691 682 632 662 622เนาะสำหรับจีนภาคเช้า 10:30 รู้ผลนะครับว่าจะเป็นเช่นไรครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ